ผ่านสัปดาห์ที่ สอง ในการแข่งขัน ฟุตบอลระดับสโมสรของยุโรป คงไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่า ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกแล้ว เนื่องจากเป็นรายการที่มีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยห้าสิบห้า เป็นการแข่งขันที่เอาเฉพาะแชมป์ของลีกมาแข่งกัน ส่วนอันดับรองๆลงไปนั้น จะไปเตะในถ้วยที่ชื่อยูฟ่าคัพและคัพวินเนอร์สคัพจะเป็นการแข่งขันระหว่างแชมป์ฟุตบอลถ้วยสูงสุดของแต่ละประเทศ สำหรับแฟนบอลที่ติดตามฟุตบอลรายการนี้ เคยรู้กันไหมว่าโลโก้สุดคลาสสิกของการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่มีดาวแปดดวงนั้น มีความหมายว่าอย่างไร จะเป็น แปด ทีม แปด ชาติ หรือมีรากฐานเหมือนสัญลักษณ์การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ที่เป็นการร้อยเรียงของห่วง ห้า สี ที่มีความหมายว่านักกีฬาจาก ห้า ทวีปหรือเปล่า ซึ่งความเป็นจริงแล้วความหมายของดาว แปด ดวงบนโลโก้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย เพราะมาจาก แปด ทีมแชมป์ประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มีการจัดการแข่งขันแบบแบ่งกลุ่ม แทนการเตะแบบน็อกเอาท์จนถึงรอบชิง ด้วยเหตุผลด้านการตลาด โดยในปีนั้นมีกลาสโกว์แรงเจอร์จากสกอตแลนด์ โอลิมปิกมาเซย์จากฝรั่งเศส เอซีมิลานจากอิตาลี ไอ เอฟ เค โกเทนเบิร์กจากสวีเดน คลับบรูกจากเบลเยียม เอฟ ซี ปอร์โตจากโปรตุเกส ซี เอส เค มอสโกจากรัสเซีย และ พี เอส วี ไอโอเฟนจากเนเธอร์แลนด์ ซึ่งการแข่งขันจะแบ่งเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม โดยทุกทีมในกลุ่มจะต้องเล่นแบบพบกันหมด ในระบบเหย้าเยือน และทีมที่ได้ที่หนึ่งของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศ สุดท้ายเป็นโอลิมปิกมาเซย์และเอซีมิลานที่คว้าตำแหน่งแชมป์กลุ่ม พร้อมได้โอกาสไปเล่นรอบชิงชนะเลิศ ก่อนจะเป็นยอดทีมจากฝรั่งเศสเป็นฝ่ายเอาชนะปีศาจแดงดำไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากประตูชัยของบาซิลโบลี และหลังจากนั้นในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด จึงได้มีการเพิ่มทีมอันดับล่างลงมา แต่ไม่เกินชาติละ สี่ ทีม เพื่อเหตุผลด้านการตลาด จนเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจนถึงปัจจุบันนี้